เรื่องจริงของการเปลี่ยนแปลงของอุโมงค์ยักษ์ของผู้หญิงที่เกิดขึ้นหลังคลอด มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง 1เลยค่ะ หลังคลอดมันจะเกิดความหย่อนคล้อยของช่องคลอด นั่นอาจจะเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานแล้วก็เนื้อเยื่อบริเวณรอบๆนะคะ อาจเกิดการยืดออกมากเกินไปในตอนที่ฝ่ายหญิงคลอดบุตร จนทำให้ผู้หญิงบางคนอาจจะรู้สึกว่าช่องคลอดมันกว้างขึ้น มันหลวม มันหลวม มันไม่กระชับเหมือนเดิม มันไม่กระชับเหมือนเดิม
Okay. Yeah.
2ค่ะ ในขณะที่คลอดนะคะ บริเวณน้องสาวเนี่ยมันจะเกิดอาการบวมแดงแล้วก็ช้ำ สาเหตุก็เกิดจากการที่เราออกแรงเบ่งในขณะที่คลอด แล้วก็ศีรษะของทารกเนี่ยมันมากดบริเวณปากช่องคลอด ซึ่งอาการนี้นะคะมักจะเป็นอยู่ในช่วงสัปดาห์แรกหลังคลอด และสิ่งที่3ที่เกิดขึ้นก็คือ มีแผลฝีเย็บ หรือมีแผลเย็บซ่อมที่เกิดจากการคลอดบุตร อาจจะรู้สึกมีอาการเจ็บๆตึง แล้วก็แสบบริเวณแผล และ4ค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกราน การตั้งครรภ์และการคลอดจะทำให้กล้ามเนื้อรองรับอวัยวะในอุ้งเชิงกรานเกิดการอ่อนแรง แล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดอาการกั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ หรือรู้สึกว่าช่องคลอดหลวมไม่ค่อยกระชับ การเปลี่ยนแปลงที่5หลังคลอดนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายค่ะ หลังคลอดนะคะจะทำให้ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง โดยเฉพาะในช่วงที่ให้นมบุตรด้วยนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ทำให้ผนังช่องคลอดเนี่ยแห้ง บาง แล้วก็ยืดหยุ่นน้อยลง ทำให้คุณผู้หญิงบางคนนะคะ มีอาการเจ็บแสบในขณะที่มีเพศสัมพันธ์ ซึ่งอาการต่างๆนี้นะคะ จะเป็นอยู่ชั่วคราวค่ะ ไม่ได้เป็นถาวรนะคะ การเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้นะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของรูปลักษณ์ภายนอกของอวัยวะเพศ โดยเฉพาะแคมเล็กกับแคมใหญ่นะคะ คุณผู้หญิงบางคนเนี่ยขณะตั้งครรภ์คลอดบุตรแล้วก็หลังคลอด อาจจะมีอาการ แคมเล็กแคมใหญ่บวม มีสีที่คล้ำแล้วก็เข้มขึ้น ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นอาการปกติที่เกิดขึ้นได้ในระหว่างที่ตั้งครรภ์คลอดบุตร แล้วก็หลังคลอดใหม่ๆค่ะ นั่นมันเป็นเพราะว่าช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็คลอดบุตรเนี่ยเลือดมันจะไหลเวียนมาเลี้ยงบริเวณน้องสาวมากขึ้น ทำให้น้องสาวมีอาการบวม มีสีที่เข้มขึ้น และในขณะคลอดนะคะ โดยเฉพาะคลอดเองตามธรรมชาติเนี่ย ศีรษะของทารกนะคะ ที่มีเส้นรอบวงเฉลี่ย 33-35 เซนติเมตรเนี่ย มันก็จะมากดทับแล้วก็เสียดสีบริเวณปากช่องคลอด ก็จะยิ่งทำให้ช่องคลอดต้องยืดตัวมากขึ้น เลือดไหลเวียนมาเลี้ยงมากขึ้น สีก็จะยิ่งเข้มขึ้น พอทารกคลอดออกมาแล้วนะคะ ก็ต้องใช้เวลาค่ะ ที่อวัยวะต่างๆเหล่านี้จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ฮอร์โมนต่างๆกลับมาเป็นปกติ สีก็จะเริ่มจางลง ความยืดหยุ่นก็จะเริ่มกลับมาเป็นปกติ